ขึ้นมาละ
กระเทียมก็ฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะเจ้า
ขึ้นละ
อืม
ปล่อย
ใจสูตรสี่กี่ครั้งนะเจ้านะ
กันนี่ ที่ไหนอ่ะ
อ่าตีว่าอ่าเรื่องแมลงนะเจ้า
ก็ได้สองนั่นกัน ตัวสองตัวนั่นน่ะ
เจ้า
เอาเอาใส่อย่างละครึ่งอ่ะ
อืม
อ่า เมื่อก่อนเอาอย่างเดียวเอาสูตรหนึ่ง
เจ้า
กับนี่เอาผสมกันเลยสูตรหนึ่งกับสูตรสองเขาผสมกันยัง
สูตรสูตรสี่หนึ่งกับสี่นะเจ้าโอเค
อ่า อ่าอ่าอ่าสี่
แมลงนี่เบาไปเยอะเลยก็เจ้า
มันมีเยอะเลย
อื
เออ
ม
พอแต่งก็ดกพอเก็บมามันเก็บตลอดแต่เจ้าได้อีกกระติ่ง
เจ้า
อืม
คือเดี๋ยวใจสูตรหนึ่งกับสูตรสี่นะยังพักพักบุ้งเนี่ยเหรอเจ้า
ผักบุ้งนี่ก็ได้ ช่วงนั้น ลงเป็น ไอ้ขี้หมูเขาห้องขี้หมูนะอะไรนี่ลงพื้นไป
เจ้า
ก็นี่ก็เอาตัวเนี้ยมา ลองประทับพอ
อื
นะ
ม
ก็เลยมันเขียว <laughs> มันเขียวขึ้นนิดอ่ะเนี่ย
เจ้า งามขึ้นเลยนะเจ้า
อ่าเนี่ย ปุ๋ยมันได้ใส่เลยตัวนี้มันได้ใส่ปุ๋ยเลย
ใส่แต่เอสแมทริกเฮานะเจ้าสูตรหนึ่งกับสูตรสี่เลยหรือเปล่าคะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ช่วงแรกก็ใส่กะขี้หมูน้อยเดียวนะ
เจ้า
มันก็ต้นให้มันติดก็ลองเอานี่ใส่พอมันก็มันกระตุ้นขึ้น <laughs> อืมอืม
เอาเอสแมทริกใส่ เออดีขึ้นจัดนักเลยนะเจ้าน้ำแมลงนี่ก็ช่วยได้แต่แต่เลยนะเจ้าอืมโอเคเลยค่ะ
อ่า พอ ลูกกระเทียมมันโอ้พลิกล็อกจังใดผม
ลองเล่าเรื่องกระเทียมให้น้องฟังนะครั้งแรกมันเป็นจะได้ก็เจ้าก่อนที่ใจ
มัน มันกดมันเหลืองหมดเลยเหลืองแบบมันมันยุบมันหยอบไปเลยมันบอกฟื้นละครับใจอ่อนละ
อืม เจ้า
ทำใจแล้วว่ามันจะมาได้ไอ้ทำพันธุ์ต่อไปนะ
เจ้า
หรือว่า ก็ร้องพอ กับเอายาตัวนี้พ่นไปชุดหนึ่ง
เจ้า
เจ็ดวัน แล้วผม สามสี่วันมาถึงเจ็ดวันพ่น บางๆแล้วก็มันก็ขึ้นขึ้นมาไง
เจ้า
นี่สักสองวันลอง เอาถาบพอเบาๆกระตุ้น
เอสแมทริกเขาอืม พอเจอเอสแมทริกแล้วมันก็เลยสดชื่นขึ้นจากตีว่าจะตายละทอดใจละอีนะเจ้า
<laughs> ทอดใจแล้ว
โอ้อีก็ดีเนาะเจ้าเดี๋ยวจะได้ถ้ามันดีจะได้บอกต่อกันเนาะเจ้าก็ดีใจเลยเจ้า
อ่าอ่า อ่า
จะได้วันที่สองเจอกันทำกรรมเนาะเจ้าไอ้บุญเจ้าเดี๋ยวน้องขอพักดูนี่ผักบุ้งสวยๆมากเลยนี่เวลาแข็งแรงเนาะเจ้าเนาะ
อ่า อืม แข็งแรงเลยมันมี
อืม
นี่เลยดู
เจ้าโอ้เนาะเนาะ
นี่
มาแต่งก็งามเลยนะเจ้า
ยานี่จะไอตัวนั้นอย่างอื่นมันได้ฉีดด้วยนะเอาตัวนั่นนะกระตุ้นเข้าไปนะสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะ
เจ้า อืม ใจตัวเนี้ยนะเจ้าทำให้ผลิตผลผลิตภัณฑ์นี่ดีขึ้นจะนักเลยนะเจ้าดู
อ่า อ่า
พืชผักโอเคนะเจ้าแมลงก็บ่มารบกวนแล้วนะเจ้า
อืมใครมารบกวนละ
โอเคเจ้า
ตีแมงจีนี่ก็ร้องพอตี ใบประกาศนั่นนะ
เจ้า
มันก็เริ่มเริ่มดีขึ้นละ
อืมเจ้า
อืม เพราะช่วงนั้น ม้ามันมันบ่ตันเวลาเนาะเพราะช่วงนี้มันใหญ่มาแล้วมันก็เลย
เจ้า แต่ดูสดชื่นขึ้นเลยจะนั่งนะเจ้า
อืม เออ
ดีเจ้าจะได้ปลอดสารพิษนะเจ้า
อ่า
จะได้ขอบคุณไอ้บุญจะนั่งนะเจ้านี่นะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ S Nature นะคะ by สีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนนะคะ S Matrix นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ เกษตรกรยิ้มได้นะคะ ไร้สารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไว้รอบหน้านะคะ เรามาเจอ น้าบุญนะคะ แล้วก็ป้าสาที่สวนป้าสาอีกรอบนึงวันนี้ เย็นใจสบายใจนะคะ อยู่แถวนี้ นี่ธรรมชาตินะคะกับน้าบุญค่ะ สวัสดีค่ะน้าบุญ โอเคค่ะ